นอนไปฟังไป หลับภายใน ห้า นาที เมื่อค่ำคืนเริ่มเข้ามา และดวงดาวเริ่มส่องแสงระยิบระยับในท้องฟ้า ห้องนอนของคุณ กลายเป็นที่พักผ่อนอันสงบสุข คุณนอนอยู่บนเตียงนุ่มๆ ห่มผ้าห่มอุ่นๆ ที่ทำให้รู้สึกปลอดภัย ลมหายใจของคุณเริ่มช้าลง และคุณพร้อมที่จะให้ร่างกายของคุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ลองหลับตาลง และหายใจเข้าลึกๆ ผ่านทางจมูก ให้ลมหายใจเข้าเต็มปอด ค่อยๆปล่อยลมหายใจออกช้าๆ ผ่านทางปาก ปล่อยให้ความเครียด และความวิตกกังวลไหลออกทีละนิดทีละนิด เริ่มต้นด้วย การให้ความสนใจกับปลายเท้าของคุณ ค่อยๆลองรู้สึกถึงปลายเท้าและนิ้วเท้า ปล่อยให้พวกเขา รู้สึกเบาและผ่อนคลาย ไม่มีความตึงเครียด เพียงแค่รู้สึกถึงการสัมผัสของผ้าห่มที่ห่มอยู่ ค่อยๆลากความรู้สึกนี้ ขึ้นไปที่เท้าและข้อเท้า ให้รู้สึกถึงความอ่อนนุ่ม และความสงบ ซึมซาบไปถึงทุกส่วน ให้คุณรู้สึกถึงการสัมผัสที่อ่อนโยน ใต้ฝ่าเท้าของคุณ ทำให้รู้สึกเชื่อมโยงกับพื้นดิน ต่อมา ให้ความรู้สึกนี้ เลื่อนขึ้นไปที่ขาและต้นขา ค่อยๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อทั้งหมด เหมือนกับน้ำที่ไหลผ่าน ให้รู้สึกถึงความเย็นที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย ให้ทุกความตึงเครียดหลุดออกไป จากนั้น ให้ความรู้สึกนี้ย้ายขึ้นมาที่สะโพกและเอว ปล่อยให้ร่างกายของคุณรู้สึกเบา เหมือนกับลอยอยู่ในอากาศ ปล่อยให้ความรู้สึกของการผ่อนคลาย ลามไปยังด้านหลังและท้อง ให้รู้สึกถึงการหายใจเข้าลึกๆ ที่เติมเต็มและเปิดกว้าง ตอนนี้ ให้ความรู้สึกนี้ ไหลขึ้นไปที่ลำตัวและไหล่ ให้กล้ามเนื้อของคุณผ่อนคลายอย่างเต็มที่ เหมือนมีแรงกดที่ถูกปล่อยออกไป อกของคุณขยายออก ขณะที่คุณหายใจออก ทำให้รู้สึกถึงการผ่อนคลายที่มากขึ้น ค่อยๆให้ความรู้สึกนี้ เคลื่อนขึ้นไปที่แขนและมือ รู้สึกถึงการไหลเวียนของพลังงานที่อบอุ่น จากปลายแขนจนถึงปลายนิ้ว ลองขยับนิ้วเบาๆ และรู้สึกถึงการสัมผัสที่อ่อนโยน ทำให้มือของคุณรู้สึกเบาและปลอดภัย ให้ความรู้สึกนี้ ไหลขึ้นไปที่คอและศีรษะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่คอ ให้รู้สึกถึงความสบายที่เกิดขึ้น เมื่อทุกอย่างเริ่มสงบ ไม่มีความตึงเครียด ไม่มีความกังวล ในขณะที่คุณอยู่ในสภาวะนี้ ให้รู้สึกถึงการเชื่อมโยงของร่างกายทั้งหมด รู้สึกถึงความสุข และความสงบที่เกิดขึ้น ในทุกๆส่วนของร่างกายของคุณ ให้คุณหลับลงไปในอ้อมกอดของค่ำคืนอันเงียบสงบ ในที่สุด เมื่อคุณเริ่มหลับตาลง รู้สึกถึงการปล่อยวางทุกสิ่ง ที่ทำให้คุณรู้สึกหนักใจ และในขณะที่คุณหลับไปอย่างสงบ คุณรู้ว่าสิ่งดีๆรออยู่ในวันใหม่ที่จะมาถึง